สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับนำเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ทำอย่างไรนะครับถ้าเราเผลอกินอาหารมื้อใหญ่ๆนะครับหรือว่าเผลอ cheat day ไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีวิธีการรับมืออย่างไรนั่นเองนะครับก็ประจวบเหมาะกับวันนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้เป็นวัน cheat ของต้นนะครับซึ่งเราจะมากินอาหารเพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับก็จะกินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกว่าปกตินั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ต้นจะโชว์ให้ดูนะครับว่าเราจะมีวิธีรับมือกับการกินอาหารมื้อใหญ่ๆอย่างไรนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่ ร้านอาหารครับ ครับผมทุกคนนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านอาหารภัตตาคารครับนั่นก็คือ food court ที่ ซีคอนนะครับซีคอนบางแคนั่นเองนะครับก็ มีอาหารเยอะเลยนะครับซึ่งวันนี้ต้นหิวมากๆนะยังไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้เป็นเวลาประมาณสายแล้วประมาณแบบ 10 โมงแล้วนะก็มีไปซื้อโดนัทมานะครับแล้วก็มียำไข่ดาวนะครับมีพะโล้ไข่ยัดไส้นะครับแล้วก็ผัด ถั่วงอกถั่วงอกแล้วก็มีผัดผักอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง การกินในนี้ก็จะเป็นมื้อใหญ่ๆนะครับซึ่งการเวลาที่ต้นกินมื้อใหญ่ๆอ่ะมันไม่ได้จำเป็นที่ต้นจะต้องไปกิน KFC หรือว่า McDonald's นะซึ่งต้นเป็นคนที่เขาไม่ค่อยชอบอ่ะไม่ค่อยชอบแบบของทอดหรือแบบดีฟรายอะไรอย่างนี้นะก็กินแล้วมันจะรู้สึกแบบ หิว อย่างเงี้ยก็เลย วันนี้ก็จะไปเนี่ยเป็นมื้อใหญ่ของต้นนั่นเองนะครับซึ่ง การที่เรากินมื้อใหญ่อย่างนี้นะครับหรือว่าการที่เราหลุดอาหารเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยนะครับก็คือการไดเอทนะครับที่ strict นะครับหรือว่าเคร่งเครียดจนเกินไปนั่นเองนะครับหรืออย่างที่2นะครับอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวของต้นนะครับก็คือใครที่มีแฟนนะครับแฟนชอบที่จะคือผู้หญิงอ่ะเป็นคนที่ชอบที่จะกินจุกจิกอ่ะสมมติอะโดนัทอย่างเงี้ยก็คือกินแบบแค่นิดเดียวแล้วก็ บังคับให้เรากินที่เหลือต่อนะครับ
ตัวเองเขากินเฟอเรโร่ไม่หมดอ่ะกินให้หน่อยดิ
ไม่เอาน้ำตาลเยอะ
กินให้หน่อยกินไม่หมด
ไม่เอาเอาคืนไป
มึงจะแดกไม่แดก
ซึ่งเราก็จะต้องกินนะครับของมันให้หมดนะครับนั่นก็ทำให้เราเนี่ยกินเยอะโดยไม่รู้ตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีที่2นั่นเองนะครับส่วนสาเหตุที่3นะครับก็คืออาหารรอบกายเราเนี่ยมันมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยดูดิแบบมีอะไรที่แบบโหน่ากินมากๆครับก็หลายคนก็คงจะอดใจไม่ไหวนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากต้นกินมื้อใหญ่ๆเสร็จเนี่ยต้นจะมีวิธีที่จะจัดการกับการกินบินจ์นะครับหรือว่าการ overeating เนี่ยกินเยอะเกินไปอย่างไรนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้นขอตัวไปกินก่อนนะครับไม่ไหวแล้วจริงโคตรหิว เดี๋ยวเจอกันครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับมื้ออาหารของวันนี้นะครับก็ เหมือนมีลูกอีกคน สิ่งแรกเลยนะที่ อันนี้จะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องตลกนะคือเวลาที่ผู้หญิงอะหรือว่าอย่างแฟนเก่าตัวนั้นกินอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วเวลาที่ผู้หญิงกินเผลอกิน cheat day หรือว่า cheat meal เข้าไป สิ่งแรกที่เขาจะทำเลยนะก็คือ ลงรูปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็แบบว่า โอ้ย ฉันจะไม่ทำพลาดอีกฉันจะไม่ทำให้ไอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นอีก ต้องตั้งสติก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเรากินมันเข้าไปจริงๆแหละมันอยู่ในท้องเราแล้วแหละแต่ก็คือเราต้องตั้งสติวิธีที่จะรับมือนะกับมื้ออาหารอย่างไรซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีรับมือที่แตกต่างกันไปอย่างบางคนเนี่ยก็ชอบที่จะ อดข้าวเย็นนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายหลายๆคนชอบจะทำกันนั่นก็คืออดอาหารคล้ายๆ fasting นะซึ่งสามารถที่จะ ทำแบบ16ชั่วโมงหรือบางคนแบบเคร่งจัดก็คือแบบกินเยอะแล้วก็เว้นมันยาวๆเลย32ชั่วโมงหรือแม้แต่48ชั่วโมง2วันก็มีนะอันนี้เคยเห็นคนทำเหมือนกันนะอันนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการที่เราทำแบบนั้นแล้วก็อดอาหารในช่วงแก็บระยะเวลานานๆมันจะทำให้เราเนี่ยกลับมา starving อีกครั้งหนึ่งก็คือโหยหาอาหารแบบนี้เข้าไปอีกนั่นเองมันจะเกิดวัฏจักรเนี่ยไม่รู้จบเลยก็คือหิวตะบะแตกหิวตะบะแตกหิวตะบะแตก วนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมที่ทำให้สุขภาพระยะยาวไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่ดีต่อการลดไขมันในระยะยาวเอามากๆนะครับอันนี้ต้นก็วันนี้ก็กินค่อนข้างที่จะเยอะแหละมีทั้งแบบกับข้าวแบบโอ้โหหลายๆอย่างนะแล้วก็มีแบบเบอร์เกอร์แล้วก็โดนัทก็เป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญอย่างหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้นจะโชว์ให้ดูนะว่าต้นเนี่ยจะไปทำอะไรต่อไปนะครับแล้วก็รับมือกับมื้ออาหารที่กินเข้าไปเยอะขนาดนี้ได้อย่างไรนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับผมหลังจากนะครับที่เรากินกันไปเยอะมากๆนะครับ วิธีที่ต้นชอบทำเลยนะสำหรับการเผลอกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มาออกกำลังกายนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ต้นอยู่กับตูมสไตล์นะครับเดี๋ยวมาถามว่าปกติตูมเนี่ยเผลอกินเยอะนะครับแล้วทำยังไงปกติกินเยอะอย่างเงี้ยกินแบบเกินเลยแล้วทำยังไงบ้าง
มีสองวิธี
อืม
วิธีแรกก็คือ ตอนแรกก็คืออย่ารู้สึกผิดกับตัวเองก่อน
อ่า
เออเพราะว่า คือเราทำล้มเหลวแค่หนึ่งวันอ่ะมันไม่ได้ทำให้แบบหุ่นเราชิบหายหรือว่าแบบพังพินาศเหี้ยทั้งนั้นอ่ะมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นแค่วันเดียวเราสามารถที่จะเออนั่นแหละเราอย่าเพิ่งแบบ
อืม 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 เสียสติ
อย่าเพิ่งเสียสติอย่าเพิ่งแบบโอ้โหนอยพารานอยกับตัวเองก็คือ
<chuckles> เออ
โอเคจบ กินรู้ว่าเกินแล้วก็จบแค่นั้นแล้วก็พรุ่งนี้เอาใหม่
อืม อืม
พรุ่งนี้เอาใหม่เออแล้วก็ทำตามโปรแกรมแบบเหมือนเดิม
อืม
เลยวิธีที่สองก็คือถ้าเกิดเออยังมีเวลาเหลือวันนี้ยังมีเวลาเหลือ
อืม
ก็ชดใช้กรรมซะ
อ๋อ <chuckles>
เออ cardio ก็ได้
อ่า
เล่น weight ก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้แบบว่าได้ใช้พลังงานอ่ะ
อ่า อืม
แบบว่าทดแทนสิ่งที่เรากินไม่ดีไปแต่เอาจริงๆก็คือ
อืม
ไม่มีการออกกำลังกายไหนสามารถทดแทนการกินที่ได้ <laughs> ไม่มี
<chuckles> ก็คือถ้าแบบพลาดบ่อยเกินเกินเยอะเกินอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่มี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็คือนั่นแหละถ้าดีๆสุดก็คือแบบ
เออ อืม
เริ่มวันใหม่
อืม
เออวันเดียวไม่เป็นไร
อืมวิธีก็จะคล้ายๆกันซึ่งสำหรับวันนี้นะเวลาที่เราเผลอกินเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ energy เรามันจะเยอะกว่าปกติ
เยอะเยอะเยอะ
เราสามารถที่จะ เอาโอกาสตรงนั้นแหละมาเล่นในการ work out ที่มันหนักกว่าเดิมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อแล้วก็ burn fat ได้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัด calisthenic กันนะครับที่บาร์ตากสินนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไป ลุยกันนะครับขอต้อนรับ เข้าสู่ workout session ครับ
Let's do it.
เอาละครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับอาหารมื้อสุดท้ายนั่นเองนะครับ ของต้นก็จะกินเป็น กะเพรานะครับกะเพราไก่นะครับ แล้วก็ข้าวกล้องนั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันเนอะซึ่งต้นอ่ะแม้จะกินเยอะมานะตลอดทั้งวันนะต้นก็จะไม่งดเขาเรียกว่าไม่อดอาหารนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับใครก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะผู้หญิงนะครับ หรือว่าผู้ชายนั่นเองนะครับ ถ้าเผลอกินเยอะเข้าไปนะครับ สิ่งแรกก็คืออย่าเพิ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งแบบ โอ้ฉันจะตายแล้วฉันอ้วนแน่ๆเลยคือกินชีสแค่แบบ1มื้อหรือว่า1วันน่ะไอการที่เรามีวินัยมาตลอดมันไม่สามารถทำให้เราหุ่นเสียได้หรอกนะครับภายใน1วันเนี่ยก็ให้ตั้งสตินะครับเขาเรียกว่าอย่าไปซีเรียสมากนะก็แบบอย่างต้นก็กินเป็นกะเพราไก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพวกของทอดหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเลี่ยงนะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นการเลี่ยงของทอดอะซึ่งต้นฝึกเป็นประจำมันก็ทำให้เราแบบเหมือนกลัวของทอดไปเองอันนี้แล้วแต่คนนะซึ่งถ้าใครที่มีปัญหา overeating หรือว่า binge กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนะสิ่งที่อยากจะให้เราย้อนกลับไปดูเลยก็คือ1เลยการ diet ของเรามัน strict เกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่ากินอกไก่ต้มมันตลอดทุกวันเลยไม่เหยาะซอส ไม่แตะซีอิ๊วอะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นก็เกินไปนะสำหรับต้นต้นรู้สึกว่ามันชีวิตคนเรามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเราสามารถที่จะกินกะเพราหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือแค่ผัดน้ำมันน้อยๆเราก็ยังสามารถกินของอร่อยเป็นประจำอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับส่วนของหวานก็นานๆกินครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเติมอาหารที่จิตใจของเราอันนี้เป็นเทคนิคของต้นนะบางอาหารบางอย่างมันก็จะเติมเขาเรียกเติมโซเติมจิตใจของเรานะครับก็เป็น วิธีที่ดีนะครับส่วนวิธีที่2ก็คือพยายามปรับการกินให้ดูว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงนะครับเราใช้ชีวิตอยู่กับร้านอาหารแบบไหนนะครับก็พยายามปรับนะครับอย่างร้านอาหารตามสั่งก็สามารถที่จะสั่งเขาได้นะครับว่า น้ำมันน้อยนะคะอะไรอย่างนี้หรือว่า เป็นไข่อะไรอย่างนี้ก็เลือกเป็นไข่ต้มก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไข่ ดาวแต่บอกเขาว่าน้ำมันน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งแม่ค้าพ่อค้าเขาสามารถที่จะทำให้พวกเราอ่ะได้อยู่แล้วแหละจะมีน้อยร้านมากนะเวลาต้นไปสั่งก็คือจะสั่งแบบนี้ตลอดแล้วเขาก็จะทำให้แล้วก็สามารถที่จะเลือกนะพวกของผัดสลับกับพวกของต้มอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันแกงจืดเต้าหู้หมูสับอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับก็โปรตีนสูงแล้วก็คลีนได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งหวังว่าคลิปนี้นะครับจะตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ชอบเผลอกินเยอะนะเราลองไปดูว่าปัญหาจริงๆไอ้การที่เราชีตบ่อยๆมันคืออะไรลองปรับดูให้เรารู้สึกรีแลกซ์ขึ้นนะครับหรือว่าสบายขึ้นเราก็สามารถที่จะทำ routine เนี่ยก็คือออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยไปได้ยาวๆนะครับเน้นทำยาวๆเนอะอย่ามาแบบ strict แล้วก็ทำให้มันเคร่งเครียดจนเกินไปนะครับไม่งั้นมันหลุดแน่ๆนะมันหลุดแน่ๆก็ลองไปปรับกันดูนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ดีๆความรู้จริงๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไป follow IG ของผมนะครับton.peera นะครับทุกคนก็จะได้ดูภาพการออกกำลังกายสวยๆนะครับแล้วก็คอนเทนต์การออกกำลังกายเจ๋งๆที่ต้นเนี่ยย่อมาให้นะครับทุกคนสามารถที่จะ swipe left นะครับแล้วก็กด save ไปทำตามกันได้เลยนะครับซึ่งช่องตัวเล็กเล่นกล้ามผมก็จะลงคลิปนะครับทุกๆวันอังคารนะครับแล้วก็วันเสาร์เวลา 5 โมงตรงนั่นเองนะครับทุกคนสามารถที่จะมารอนะครับแล้วก็ดูพร้อมกันได้เลยนะครับก็วันนี้ต้นต้องขอตัวไปกินมื้อสุดท้ายของวันแล้วนะครับวันนี้ก็หิวมากๆแล้วก็เล่นมาหนักมากๆเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ